อ่ะ ไปกันต่อ
ใช่ตัวนั้นคือก็ชอบเหมือนกันเป็นสำหรับสายหวานนิดนึงตัวหลุยส์วิตตองในหุ่นนู่น
อันไหน เราจะไปอันนู้นก่อนไหม
ใช่แล้วเอาหลุยให้หมดก่อนละกันเนาะเธอ
อันนี้ก็เป็นสายหวานนะคะทุกคน เพราะว่าเขาปักด้วยคริสตัลปะ
ใช่ตัวเนี้ยทุกคนเป็นเหมือนแบบลูกปัดคริสตัลเลยแล้วว่าน่ะชอบมากเพราะว่าดูมีความแบบด้วยความที่สีเขาไม่ใช่สีขาวนะทุกคนมันจะเป็นสีแบบนวลๆเหมือนผ้าแบบ ผ้าสีนวลๆเธอทำอะไร ตลก
ทำแบบมือ
อ๋อ อุ้ยน้องเขาดัดยากมากเลยอะ
อย่างนี้ ใช่ ฉันเคยจะดัดแขนน้องเขาขึ้นมาอย่างนี้
แล้วนิ้วคือแบบนิ้วหักอย่างนี้นะคะอ๋อซาราเฮ
ซารังเห
เฮ้ยไม่ใช่มันหักติดมือเธอมานะ
อย่างนี้นะคะทุกคน ต่อเลยว่า
<laughs> นะคะทุกคนคือรุ่นนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าเขาเป็นงานปักเขียนว่าหลุยส์วิตตอง Lover แบบนี้เลยนะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 57,900 บาทถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากเพราะว่าตัวนี้เป็นงานปักนะทุกคนปกติงานปักยังไงเขาแพงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ามีทั้งหมด3ไซส์คือ M L แล้วก็ 2XL นะ
ใช้แล้ว
จริงๆรุ่นนี้แนะนำมากเลยสำหรับสาวๆคุณผู้หญิง
น้องมันดูหวาน มันดูแบบว่าดูใส่ง่าย
ใช่
ดูแบบเป็นเสื้อยืดที่แบบว่ามีอะไรอ่ะ
ถูกดูแบบใส่แล้วดูแบบเป็นผู้ดีอย่างนี้เลยนะทุกคนใครที่ชอบนะคะก็คือบอกเลยว่าสามารถนี่อุ๊ยอันนี้เริ่มน่ากลัวละ
ใช่ อันนี้แบบทักทายคนดู อุ้ยเธอน้องมือเหมือนฉันมาก
ไฮ
เธอดู
มือแบบนิ้วล็อกใช่ปะเฮ้ยเธอทำไมนิ้วเธอเป็นงั้นได้ไง
เอ้า ดูสิ เห็นไหมมือเหมือนปะ
เห็น ทำไมอ่ะทำไมมือเป็นงั้นได้อันนี้คือมือปกติหรือเก่งปะ
ปกติ
มือปกติเหรอนี่เก่งปะ
เป็นแบบนี้ เคยเกรงตอนเด็กแล้วตอนโตเลยเป็นแบบนี้
ไม่อันนี้คือเก่งอยู่ปะไหนแบมือดิเฮ้ยจริงเหรออันนี้คือแบบ
ไม่
โอ้โห
แปลกไหม
นิดนึง
ดูเหมือนน้องเลย
แล้วมันเจ็บปะ
ไม่เจ็บมันเหมือนเป็นกระดูกแบบเหมือน
เหมือนกระดูกหักเนี่ยหรอ
ฉันชอบกินอันนั้นน่ะ ขนมจีนตีนไก่อ่ะ แล้วที่บ้านบอกว่าเป็นเวรกรรมอ่ะ
กินตีนเยอะนิ้วก็เลยเป็นงี้เลยเหรออ๋อ่ไม่เธอแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเป็นคนไม่กินตีน
ใช หรอ
ใช่แต่ไม่กินตีน
<laughs>
<laughs> ไม่แล้วคืออะไรรู้ว่าหลังบ้านทุกคนแบบหยิบมือขึ้นมาดู
เป็นไหมวะอะไรเงี้ย
หลังบ้านกินตีนกินตีนหรือเปล่าคะไม่กินตีนเห็นป่ะไม่เป็น
อาจจะเป็นเวรเป็นกรรมของฉันเนี่ยแหละที่ฉันชอบมาก
<laughs> แล้วหลังบ้านคนนี้กินตีนไหมคะคนนี้กินตีนไหม
กินเหรอ
กิน เหรอกิน
ไม่กิน
<laughs> ไหนชูมือสิชูมือหักหรือเปล่า
ทุกคนชูมือหน่อยค่ะใครชอบกินนี่แสดงว่านี่ชอบกิน
อย่าแกล้งหุ่นโมเดล
เธอชอบกินใช่ไหม
คือกินตีน
เดี๋ยววันหลังไปกินกับฉันนะ นี่มีเพื่อนใหม่
ทำไมตีนมันรสชาติเป็นไงมีรสปะ
อร่อย
หรอ ไม่เคยกินตีน
กินแต่ตีนไก่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ๆมาแบบปุ้ง เอามาโดนหน้าฉันนี่
ไม่คือเมื่อกี้ฉันก็ถามว่ามันมีตีนอื่นที่กินได้ด้วยหรอในแบบสัตว์อะเธอ
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้
คือที่เอามาทำเป็นอาหารได้อย่างเดียวคือมีตีนไก่อย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ แล้วชอบกินกับขนมจีน
อ๋อ
หรือต้มซุปเปอร์ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อซุปเปอร์ตีนไก่ใช่ไหมอ๋อ
ยา
เข้าใจแล้วอันนี้ไม่กล้ากินเพราะว่ามันดูแบบสภาพมันดูแบบอย่างเงี้ยเธอเข้าใจปะ
ลองหนึ่งครั้งอุ้ยเจ็บอุ้ยโดนตี
หรอแปลว่าเธอต้องกินไข่อึ่งด้วยแน่เลย
อุ้ยไข่อึ่งไม่กิน
อ๋อ
ไข่อึ่งน่ากลัวมาก
นึกว่ากินไข่อึ่งด้วย
เจนนี่กิน
หรอ
ชอบมากเจนนี่ชอบ
มันดูแบบนัวไหมหรือยังไง
ไม่รู้ต้องถามว่าใครเคยกินหรือเปล่าคุณผู้ชมมีใครเคยกินไหม
คุณผู้ชมมีใครเคยกินไหมคะไข่อึ่ง
กินเหรออ๋อ
ที่เขาบอกว่าช่วงแบบช่วงเมษาคือช่วงเลิศเลยใช่ป่ะของไข่อึ่งอะ
คือไข่คือน้องจะตัวอ้วนอะแบบไข่เต็มท้องอะแล้วน้องจะแบบอย่างเงี้ย
หรอ แล้วเราคือกินแต่ไข่แต่ว่าตัวไม่กินใช่ปะ
อย่างเงี้ยแล้วน้องจะแบบ
เธอ
อึ่ง
น่ากลัวมาก ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็น feel เหมือนเธอฉันเพิ่งเห็นว่าฉันเหมือนแบบแม่ค้าขายข้าวต้มอะ
<laughs>
นึกออกปะ
อันนี้เป็น prop หรือว่าไง
ไม่มันมากับกางเกงตอนแรกซื้อมามันดูดีนะ
ชอบเนาะใส่อะไรแบบว่าเวอร์เวอร์อะแล้ว
ไม่แต่ว่ามองไปมองมาคือฉันเหมือนแบบแม่ค้าตามสั่งที่แบบคิดเงินเสร็จแล้วแบบหยิบตังค์ทอนให้ลูกค้า
เออแล้วก็500พี่ทอน 200อะไรเงี้ย
feel นั้น ตลกอ่ะแล้วแพงด้วยนะฮัลโหลน่าเกลียด
อ่ะไปต่อที่กางเกง
ตัวนี้